เคยเห็นสิ่งเล็กๆ ที่เหมือนหลอดหรือท่อในตู้ปลาทะเลไหมครับ บางคนอาจคิดว่าเป็นเศษวัสดุอะไรสักอย่าง แต่ไม่ใช่เลย เพราะนั่นคือสิ่งมีชีวิต และพวกมันมีชื่อว่าหนอนท่อ หรือ Soft Tube Worm ถ้าพูดถึงประวัติของเจ้าหนอนท่อแบบสั้นๆ หนอนท่อเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในน้ำ โดยเฉพาะในทะเล พวกมันมีความสามารถพิเศษในการสร้างท่อขึ้นมา เพื่อเป็นบ้านของตัวเอง ใช้หลบซ่อน และป้องกันจากศัตรู เรียกได้ว่าเป็นสถาปนิกตัวจิ๋วแห่งท้องทะเลเลยก็ว่าได้ครับ หนอนท่อพบได้ในมหาสมุทรทั่วโลก แต่แหล่งที่พบมากที่สุดจะอยู่ตามแนวปะการัง และพื้นที่ที่มีทรายละเอียดหรือโคลน เช่นบริเวณชายฝั่งของทะเลเขตร้อน ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพวกมันครับ มาดูรูปร่างกันบ้างนะครับ หนอนท่อมีลักษณะตัวเป็นปล้องๆ คล้ายไส้เดือน แต่จะสร้างท่อขึ้นมาจากสารคัดหลั่ง หรือวัสดุในธรรมชาติ เช่นทรายและเศษหิน ท่อของพวกมันอาจมีสีขาว สีครีม หรือสีน้ำตาลขึ้นอยู่กับชนิด ซึ่งพวกมันจะซ่อนตัวอยู่ในนั้น และโผล่ออกมาแค่หนวดเพื่อมาหาอาหารเท่านั้น ในวงการสัตว์น้ำบ้านเรานั้น หนอนท่อมักถูกเรียกว่า หนอนหลอด หรือหนอนท่อทะเล ส่วนชื่อภาษาอังกฤษคือ Soft Tube Worm และชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ
Sabellidae.
หนอนท่อไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่พวกมันมีประโยชน์มากในตู้ปลาทะเล เพราะพวกมันช่วยกรองน้ำ ดูดซับอินทรีย์สารเล็กๆ ทำให้ในตู้สะอาดขึ้น และยังช่วยรักษาสมดุลระบบนิเวศในตู้ปลาทะเลของเราอีกด้วย แล้วตำแหน่งที่เหมาะสมในการวางหนอนท่อล่ะ คำตอบก็คือ ควรวางไว้ในที่ที่มีน้ำไหลเวียนดี เช่น ใกล้ปั๊มน้ำหรือตามหินที่มีกระแสน้ำไหลผ่าน เพราะจะช่วยให้พวกมันสามารถกรองอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรื่องอาหารการกินของหนอนท่อไม่ยุ่งยากเลยครับ พวกมันกินแพลงก์ตอนและอินทรีย์สารเล็กๆ ถ้าคุณมีระบบกรองและเติมแพลงก์ตอนเข้าไปบ้าง หนอนท่อก็จะอยู่ได้อย่างสบายเลยแหละครับ การดูแลรักษาหนอนท่อไม่ยากเลยเช่นเดียวกันครับ เพียงแค่รักษาคุณภาพน้ำให้ดี ไม่ให้มีสารเคมีหรือโลหะหนักปนเปื้อน ตรวจดูค่า พี เอช ให้เหมาะสม และหมั่นให้อาหารเสริมบ้างเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามหนอนท่อก็มีศัตรูตามธรรมชาติเหมือนกัน เช่น ปลาบางชนิดที่ชอบจิกกินหนวดของมัน ดังนั้นควรระมัดระวังไม่ให้สัตว์เหล่านี้อยู่ร่วมกันนะครับ และถ้าคุณสนใจอยากเลี้ยงหนอนท่อไว้ในตู้ปลาทะเล เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศแล้วก็ สามารถติดต่อเลยได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ